นะ Vanguard Dynamic Spending Rule Vanguard นี่ก็จะเป็นบลจยักษ์ใหญ่ ไม่สิเรียกสถาบันการเงินดีกว่า ยักษ์ใหญ่ของอเมริกานะครับ เออเขาก็คิดนะนะคิดวิธีถอนเงินที่มีความยืดหยุ่นนะฮะมีความยืดหยุ่น โดยการเอาสองวิธีมาผสมกันก็คือ Dollar plus inflation ผสมกับ Fixed percentage Fixed percentage นี่คือการถอนถอนเงินแบบเปอร์เซ็นต์คงที่อ่ะคือไม่รู้ว่ามีเงินกองทุนเท่าไหร่ไม่รู้ ผมจะถอน ห้าเปอร์เซ็นต์คงที่ทุกปี พอถึงเวลาต้นปีปุ๊บผมไม่สนหรอกว่าเงินผมเหลือเงินเงินผมเหลือกี่บาท ผมจะถอน ห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินที่เหลือ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะนี่คือ Fixed Percentage เข้าสองวิธีนี้ผสมกัน กลายเป็นวิธีที่ชื่อว่า Vanguard Dynamic Spending Rule เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะว่าเอ่อก่อนอื่นเราต้องรู้อะไรบ้าง ถ้าเราจะใช้วิธีนี้ ข้อแรกต้องรู้ก่อนว่าเรามีเงินกองทุนเท่าไหร่นะครับ อ่า Fixed Percentage ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดว่าเราจะถอนเงินคงที่ทุกปีเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะซึ่งในที่นี้เนี่ยผมก็กำหนดไปที่ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ก็คือหนึ่งส่วนสามสิบซึ่งมันเท่ากับเอ่อ อาร์ เอ็ม ดี rule นั่นแหละ เพราะว่าผมต้องการเปรียบเทียบทุกวิธี เพราะฉะนั้นผมจะถอนเงินปีแรกเท่ากันทุกทุกทุกวิธีเลยนะฮะก็คือ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์หรือหนึ่งส่วนสามสิบนะปีแรกนะถอนเหมือนกันหมดนะอ่าตัวที่สองที่ต้องที่ต้องรู้คือว่าตัวที่สามที่ต้องรู้คือว่า อัตราเงินเฟ้อปีก่อนหน้านะฮะผมจะใช้สามเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะผมเรียกว่ามี inflation สามเปอร์เซ็นต์ fix ไปเลยนะเพราะผมขี้เกียจไปค้นดูว่าเงินเฟ้อย้อนหลังแต่ละปีแต่ละปีเท่าไหร่ ผมใช้ fix สามเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะฮะอัตราถอนเงินสูงสุดนะฮะก็คือมันจะต้องมีเอ่อเพดานนะว่าจะถอนเงินไม่เกินห้าเปอร์เซ็นต์เพดานนะแล้วก็มีเพดานก็ต้องมีฟลอร์นะต้องมีพื้นแล้วว่าจะถอนเงินต่ำสุดเนี่ยก็ลบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเอ่ออันนี้มันจะเป็นเอ่อเขาเรียก guard rail นะ guard rail เนี่ยนะเอ่อเพื่อที่จะเป็นเป็นกรอบนะเป็นกรอบว่าเราจะถอนเงินต่ำสุดเท่าไหร่ และถอนเงินได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับนะบวกห้ากับลบสองจุดห้าเนี่ยก็คือทาง Vanguard ก็ทำ research มาแล้วนะฮะว่าตัวเลขตรงนี้เป็นตัวเลขที่เหมาะสม นะครับทำ research มาแล้วนะครับผมก็หยิบมาใช้เลย อ่ามาดูละเอียดกว่านั้นอีกก็คือว่าเอาตัวอย่างจริงเลย นะตัวอย่างจริงนะครับ ก็เราเริ่มต้นที่สิบล้านถูกไหมฮะเราถอน สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะผมตกคำว่าเปอร์เซ็นต์ไปนะไปเขียวๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันก็จะมันก็จะกลายเป็น สามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามจุดสามสาม ปัดเศษทิ้งนะฮะนี่คือปีแรกนี่คือต้นปีเลย เริ่มต้นปีปุ๊บเกษียณปั๊บถอนเท่านี้ก่อนเลยมีสิบล้านถอนตัวนี้ก่อนเพราะฉะนั้น เมื่อผ่านไปหนึ่งปี นะต้นปี ที่ศูนย์ก็คือปีที่ศูนย์เนี่ยถอนมา สามแสนสามหมื่นสาม ผ่านไปหนึ่งปีเงินที่เราเหลืออยู่เราก็ต้องไปลงทุนไหมฮะถ้าสมมุติว่าผลตอบแทนการลงทุนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิ้นปีที่หนึ่งสิ้นปีที่หนึ่งเราจะมีเงินเหลืออยู่สิบล้านหก มาจากตรงนี้นะฮะมาจากเอาสิบล้านลบสามแสนสามถูกไหมฮะถอนออกไปใช้ก่อนตอนต้นปี ที่เหลือก็เงินโต สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บวกเข้าไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะปีแรกไม่มีอะไรง่ายๆ ปีที่สองเราอยากรู้เราถอนเท่าไหร่ ก็เริ่มต้นจากการหาเปอร์เซ็นต์ก่อน นะนะ เปอร์เซ็นต์ก็ยังคงเป็นเปอร์เซ็นต์เดิมนะฮะ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ มาคูณด้วย เงินที่เรามีอยู่ถูกไหมเงินเราเหลืออยู่สิบล้านหกสามสามคูณออกมาแล้วเท่ากับว่า เรา มีค่าเท่ากับ สามแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ยังครับยังไม่ได้สรุปว่าจะถอนเท่านี้เราต้องดู ceiling กับ floor ก่อน นะฮะว่าไอ้ตัวเลขตัวเนี้ย มัน ต่ำกว่า floor ไหมหรือมันสูงกว่าเพดานไหมต่ำกว่าพื้นไหม นะฮะเอ่อมาดู ceiling ก่อน ceiling เนี่ยเราจะหาได้จากการที่เราเอา ยอดเงินที่เราถอนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะฮะสามแสนสามหมื่นสามเนี่ย มา บวกเงินเฟ้อเข้าไป นะเงินเฟ้อเข้าไปแล้วก็บวกด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คุยกันใช่ไหมว่า ceiling เนี่ยมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ สามแสนหกหมื่นห้าร้อย นี่คือ ceiling floor ล่ะ floor ก็คือเอา เงินจำนวนเงินที่เราถอนเมื่อปีแล้วเนี่ย มาบวกเงินเฟ้อแล้วลบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือเราจะถอนเงินใช้ได้ไม่ต่ำกว่าตัวนี้ นะฮะได้มีค่าเท่ากับ สามแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะ ก็พบว่า ไอตัวเปอร์เซ็นต์ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมีค่าอยู่ระหว่าง ceiling กับระหว่าง floor กับ ceiling เพราะฉะนั้นเราก็ถอนเงินเท่านี้เลย นะถอนเงินเท่านี้เลย นะเพราะว่ามันไม่เกิน ไม่เกินเพดานถูกไหมแล้วก็ ไม่ต่ำกว่าพื้นด้วยเพราะนั้นก็ถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะฮะ ปีที่สองเราก็จะเหลือเงินเท่ากับเท่านี้ นะก็คือเอาสิบล้าน เออเปิดปีที่สองในผลตอบแทนมันติดลบ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เอาเพราะนั้นเราก็จะเหลือเงิน เก้าล้านสี่ซึ่งมาจาก สิบล้านหกแสนสามพันสามเนี่ยลบด้วย เงินที่เราถอน สามแสนห้าสี่สี่นะฮะ แล้วก็ลบไปอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ก็ลงทุนขาดทุนไป แปดเปอร์เซ็นต์ อ่าดูอีกปีหนึ่งฮะจะได้เห็นภาพชัดขึ้น อีกปีหนึ่งเราก็หาเปอร์เซ็นต์หายอดเงินที่จะถอนจากเปอร์เซ็นต์ก่อน จาก สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ก่อน ก็เงินที่เหลืออยู่เหลืออยู่เก้าล้านสี่นะฮะเก้าล้านเก้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดแปด ถอนออกมา สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ก็มีค่าเท่ากับ สามหนึ่งห้าสองหนึ่งเก้า ยังฮะยังไม่สรุปว่าจะถอนเท่านี้ ก็ต้องมาดู ceiling ก่อน ceiling ก็เกิดจาก เงินที่เราถอนเมื่อปีที่แล้ว สามห้าสี่สี่ บวกเงินเฟ้อแล้วบวกไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเราก็จะได้ค่า ceiling อยู่ที่ สามแปดสาม สามสามหนึ่ง ส่วน floor ฮะ floor ก็เอายอดเงินที่เราถอนออกมาเมื่อปีแล้วถอนจริงไปแล้ว สามห้าสี่สี่ บวกเงินเฟ้อแล้วหักออกไปอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ สามห้าห้าเก้าห้าศูนย์ เห็นไหมครับว่าตัวเปอร์เซ็นต์ ที่เราคิดออกมาได้เนี่ย สามหนึ่งห้าสองหนึ่งเก้าเนี่ย นะฮะ เปอร์เซ็นต์ที่เราคิดว่าได้ สามหนึ่งห้าสองหนึ่งเก้านะ เออผมลืมไปว่าผมน่าจะมีปากกามาใช้ เอ่อ สามหนึ่งห้าสองหนึ่งเก้า ใช่ไหมฮะสามหนึ่งห้าสองหนึ่งเก้าตัวเนี้ย นะ มันน้อยกว่านะมันน้อยกว่าเห็นไหมฮะ มันน้อยกว่า สามห้าห้า เก้าห้าศูนย์ น้อยกว่าตัวนี้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกกันนะฮะว่าเรา เรา เราจะไม่ถอนเงินต่ำกว่า floor เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราก็ต้องถอนเงินที่อะไรฮะที่ floor ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะเพราะว่า percentage ที่มันคูณออกมาได้มันต่ำกว่า floor เพราะนั้นเราจะไม่ถอนเงินต่ำกว่า floor นะเราก็จะถอนที่สามห้าเก้าห้าศูนย์ นะฮะ และ สิ้นปีที่สามเราก็จะเหลือเงิน เท่ากับเก้าห้าห้า เพราะว่าสิ้นปีเผอิญปีที่สามเนี่ยผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยลงทุนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่ก็คือ วิธีนะฮะ Vanguard Dynamic Spending Rule นะฮะก็เป็น